เวลานั่งสมาธิฟุ้งซ่านมากเลย ไม่สงบเลย ไม่เป็นไรนี่ คนนั่งสมาธิอ่ะ คนนั่งสมาธิแรก ๆ เป็นกันหมดเลย นั่งแล้วฟุ้งซ่าน มันเป็นเรื่องปกติมาก เพราะอะไร มันเป็นหน้าที่ของจิต จิตมันจะต้องหลุดไปคิดไง ใช่ป่ะ เวลาเรานั่งสมาธิแล้วเราอ่ะอยากจะให้จิตมันสงบใช่ไหมโดยไม่ออกไปคิดเลย เราอยากจะมีสติอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาถูกปะ มันเป็นแบบนี้กันทุกคนเลย นั่งไปก็ฟุ้งซ่านมันหลุดไปคิด มันหลุดไปคิด แล้วเรานั่งไปเรื่อยๆอ่ะเราจะเห็นน่ะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะหน้าที่มันคือมันหลุดไปคิด <laughs> หน้าที่ของจิตมันจะหลุดไปคิด เนี่ยหน้าที่ของมัน ส่วนหน้าที่เราคืออะไร คือมันหลุดไปไม่ได้หลุดไปคิดนะ มันหลุดไปรู้ความคิด มันหลุดไปรู้ตัณหา มันหลุดไปรู้ความอยากพวกนี้ใช่ป่ะ พอมันหลุดไปคิดเนี่ย หน้าที่ของเราคืออะไร ดึงมันกลับมาดิ ดึงมา ฟุ้งซ่านใช่ไหม ดึงมันกลับมา รู้ตัวว่าฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ ดึงกลับมาที่พุทโธ ดึงกลับมาที่ลมหายใจ หน้าที่ของเรามีแค่นี้ เวลามันหลุดไป อ๋อคิดแล้วไม่เป็นไร ดึงกลับมา เวลามันแล้วมันจะอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ เดี๋ยวมันจะหลุดไปอีก พอมันหลุดไปอีก หน้าที่ของเราก็ดึงกลับมาอีก พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้เป็นเสาหลักเสาเขื่อน ถูกป่ะ ให้เราเป็นเสาหลักเสาเขื่อน ก็คือเอาสติมาอยู่กับกาย อยู่กับเสาหลักเสาเขื่อน แล้วมันจะมีสัตว์ทั้ง 6 ชนิด ก็คือมีอะไร มีงูใช่ป่ะ มีงู มีนก มีจระเข้ใช่ป่ะ มีหมาป่า มีหมาบ้าน มีอะไรวะ งูนกจระเข้อ้าวมีลิง มีลิง ทั้งหมด 6 ตัว 6 ตัว ไอ้พวกเนี้ยแทนอายตนะทั้ง 6 อายตนะภายในทั้ง 6 ใช่ป่ะ ไอ้พวกสัตว์ทั้ง 6 พวกเนี้ยมันจะลากเราไป เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งตรงอยู่ในเสาหลักเสาเขื่อน เวลาสัตว์พวกนี้มันจะลากเราไป มันลากเราไปได้ไหมลากไม่ได้ใช่ป่ะ งูก็จะลากเราเข้าจอมปลวก จระเข้ก็จะลากเราลงน้ำลิงเนี่ยก็จะลากเราขึ้นต้นไม้ หมาป่าก็จะลากเราเข้าไปป่า หมาบ้านก็จะลากเราเข้าบ้านนึกออกไหมนกก็จะพาเราขึ้นท้องฟ้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีสติอยู่กับกายนะกายคตาสติ มันก็จะทำให้เราเป็นอะไร มันก็จะทำให้สัตว์พวกเนี้ยลากเราไปไหนไม่ได้เลย แล้วเราก็จะไม่หลุดไปฟุ้งซ่านอีก ถูกไหมทีนี้เราอย่าลืมทำตามหน้าที่ของเรา โอเคป่ะ ปล่อยให้สัตว์พวกเนี้ยไอสัตว์ทั้ง 6 ชนิดเนี่ยมันลากเราไปเออมันลากไปมันไม่ไปสุดท้ายมันจะเหนื่อยแล้วมันก็จะมาอะไร มันจะนั่งจับเจ่าอยู่ที่โคนเสาหลักเสาเขื่อนเนี่ยมันจะเริ่มสงบแล้ว เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วฝึกไปเรื่อยๆ เมื่อมันฟุ้งซ่านให้รู้ว่าตัวเองฟุ้งซ่านแล้วไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับความฟุ้งซ่านนั้น ปล่อยไปเลย ให้มันฟุ้งซ่าน ถ้ามันฟุ้งซ่านไม่ใช่ปล่อยให้มันฟุ้งซ่านนะหมายถึงว่าเวลามันฟุ้งซ่านแล้วอ่ะโอเค รู้ตัวปุ๊บดึงกลับมาอ่ะพุทโธพุทโธอ่ะลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอ่ะสัมมาอรหังสัมมาอรหังเนี้ยทำไปฝึกไปยุบหนอพองหนออะไรก็ได้ ก็คือเวลามันฟุ้งซ่านมันหลุดไปคิดอ่ะดึงกลับมาดิหน้าที่เราไงใช่ป่ะ